แฟนฟิกป๋อจ้านเรื่อง Timeless รักข้ามเวลา เกิดจากจินตนาการของผู้เขียนไม่สามารถนำไปใช้อ้างอิงจากโลกในปัจจุบันได้ มีการสร้างดาวและโลกที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แฟนฟิกป๋อจ้าน เรื่อง Timeless รักข้ามเวลา ตอนที่ 18 ไอ้หนุ่มหัวฟ้า ทางด้าน GPT-85 ตอนนี้กำลังนั่งกินข้าวอยู่กับพีทในห้องครัว แต่จู่ๆก็เห็นว่าที่ข้อมือมีแสงสีเขียวสว่างจ้าขึ้นมา เขาหงายมือเพื่อมองดูให้ชัดเจน พีทเองก็มองด้วยความแปลกใจ เกิดอะไรขึ้นกับนายเหรอคาร์เตอร์ พีทใจไม่ดีเลย สิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นนี้ กำลังจะมาพาตัวคาร์เตอร์ไปหรือเปล่านะ ดูเหมือนว่าจะมีใครสักคน มาตามหาผมนะครับ เมื่อได้ยินแบบนั้นมันก็ยิ่งทำให้พีทร้อนรนใจมากขึ้น นี่นายกำลังหมายถึงว่า มีคนบนดาวของนายข้ามเวลามาที่นี่งั้นเหรอ ครับ แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้ คาร์เตอร์เองก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าที่เขารู้สึกมันจะถูกหรือเปล่า เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่มีสัญญาณจากคนบนดาวเดียวกันอย่างโลกใบนี้ แล้วถ้าหากว่าใช่ล่ะ คนพวกนั้นที่มา ตามหานายเพื่อพานายกลับไปใช่ไหม ผมเองก็ไม่รู้ จนกว่าจะได้เจอพวกเขาครับ ถ้างั้นก็ไม่ต้องเจอพวกเขาหรอก ดีไหม พีทกลัวเหลือเกิน เลยอยากตัดปัญหาด้วยการไม่ต้องเจอคนที่มาจะดีกว่า คาร์เตอร์ไม่ได้ตอบอะไร เขามองแสงที่ข้อมืออยู่สักพัก ก่อนจะตักข้าวกินต่อ ส่วนพีทก็กำลังว้าวุ่นใจ กลัวว่าคาร์เตอร์จะหายไปในสักวัน หากเป็นแบบนั้น เขาจะต้องเจ็บปวดขนาดไหนนะ เพราะงั้นอย่างน้อย ถ้าจะไปเขาก็ควรจะรู้ คาร์เตอร์ ครับ หากนายต้องไปจริงๆ ช่วยบอกลากันก่อนไปได้ไหม พี่พีท ผมยังไม่ไปไหนหรอกครับ คาร์เตอร์ส่งมือไปกุมมือของคนพี่เอาไว้แน่น ตอนนี้ยังไม่ไป แต่ในอนาคตก็ไม่แน่นี่นา ฉันไม่อยากให้นายไปก็จริง แต่ฉันก็เข้าใจว่านายจำเป็นต้องไปนะ เพราะงั้นฉันจะไม่รั้งนายไว้ ขอแค่บอกลาฉันก่อนไปก็พอ พีทตัดสินใจแล้ว เขาจะไม่ทำให้คาร์เตอร์ต้องลำบากใจ ในเมื่อต้องไปก็บอกลากันก่อนไปก็พอ พี่พีท ผมเสียใจ และขอโทษนะครับ ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือทำทุกวินาทีที่เราอยู่ด้วยกันให้มีความสุขที่สุดไม่ใช่หรอ เพราะงั้นอย่าพูดเรื่องพวกนี้เลยดีกว่า พีทเผยรอยยิ้มที่เป็นธรรมชาติออกมา เขาจริงจังและจริงใจกับสถานการณ์ในตอนนี้มาก ครับ คาร์เตอร์รับคำ พลางมองคนพี่ด้วยความรู้สึกที่มากมาย ไม่ว่าจะดาวในอนาคตหรือโลกใบนี้ คนที่เขาจะรักไปจนวันตายก็คือพีทเท่านั้น เออนี่ พรุ่งนี้เราไปเที่ยวกันดีไหมอ่ะ ไหนๆก็จะใช้ชีวิตให้มีความสุขกันแล้ว งั้นเราก็ไปเที่ยวกันนะ พีททำเสียงอ้อนเล็กน้อย แม้จะรู้อยู่แล้วว่าคาร์เตอร์ต้องไปแน่นอน แต่ก็อยากอ้อนสักหน่อย ได้สิครับ พี่จะพาผมไปที่ไหนเหรอ ไปตั้งแคมป์กันมะ มีที่หนึ่งที่สวยมาก ตื่นเช้ามาก็นั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน พระอาทิตย์ขึ้นเหรอครับ หมายถึงดวงอาทิตย์ใช่ไหม นั่นมันร้อนนี่พี่ ดวงอาทิตย์จัดเป็นดาวฤกษ์สีเหลือง อุณหภูมิผิวประมาณ 6,000 องศาเซลเซียส อยู่ห่างจากโลกประมาณ 150 ล้านกิโลเมตรเลยนะครับ คาร์เตอร์อธิบายอย่างจริงจังเอามากๆ ทำเอาพีทอดขำไม่ได้ <laughs> เราไม่ได้จะเข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์กันสักหน่อย มันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นหรอก นายนี่ก็นะ <laughs> พีทเอามือกุมท้องหัวเราะร่า แม้ว่าเมื่อกี้คาร์เตอร์จะเข้าใจผิดไป แต่ตอนนี้การที่ได้เห็นคนพี่หัวเราะแบบนี้ คือความทรงจำที่มีความสุขมากที่สุดของเขาในตอนนี้แล้วล่ะ ผมรักพี่พีทนะครับ จู่ๆก็พูดขึ้นมา คนที่หัวเราะอยู่เบรกแทบไม่ทัน อะไรของนายเนี่ย พีทเริ่มแก้มแดงที่จู่ๆก็โดนบอกรักซะงั้น ผมอยากเห็นรอยยิ้มของพี่ทุกวัน อยากฟังเสียงหัวเราะด้วยความสุขแบบนี้ อยากอยู่กับพี่ตลอดไปครับ ฟังจบพีทก็ตาแดงแทบกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ มันมีความสุขมากจริงๆในตอนนี้ แต่น้ำตาที่เค็มปีนี้ เขาจะเก็บเอาไว้ข้างใน ไม่มีทางให้มันไหลออกมา และจะแสดงเพียงรอยยิ้มที่สดใสเท่านั้น งั้นฉันจะยิ้ม จะหัวเราะให้นายฟังทุกวันเลยให้ดีไหมล่ะ ขอบคุณนะครับ คาร์เตอร์เศร้ามาก ไม่บอกแต่สีหน้ามันเก็บไม่อยู่ นี่ นายต้องยิ้มนะคาร์เตอร์ เวลานายยิ้มคือช่วงเวลาที่ฉันมีความสุขมากเลยนะ เพราะงั้นฉันอยากเห็นนายยิ้มนะรู้ไหม พีทบอกพร้อมยิ้มไม่หุบ คาร์เตอร์ก็เลยเริ่มยิ้มตาม เพราะคำว่าช่วงเวลาที่มีความสุข มันทำให้คาร์เตอร์อยากมอบความสุขนั้นให้พีทไปทุกวัน ทางด้าน GBT 97 ที่โรงพัก ตกลงจำบ้านตัวเองไม่ได้จริงๆหรอครับคุณ ตำรวจถามคนที่เอาแต่นั่งก้มหน้าเขี่ยเท้าไปมา เพราะตอนนี้เบื่อเต็มทีกับตำรวจตรงหน้าคนนี้ ก็บอกไปเป็นล้านรอบแล้วนี่ครับ ว่าผมชื่อฟินเนียสนะแต่ชื่อคุณมันไม่มีอยู่ในทะเบียนราษฎร์เลยนะครับ หาไม่เจอก็อย่ามาโทษผมดิ แล้วก็ปล่อยผมกลับได้แล้ว ก็บอกไปตั้งกี่รอบแล้ว ว่าไม่ได้บ้าไม่ได้บ้า ฟังกันบ้างสิครับ ผมจะเชื่อที่คุณพูดก็ต่อเมื่อระบุตัวตนของคุณได้ครับ บอกชื่อพ่อแม่ของคุณมา ก็บอกไปแล้วไง จะถามซ้ำทำไมอีกครับเนี่ย แต่ชื่อที่คุณบอกมันไม่มีนี่ครับ ผมขอชื่อจริง ๆ ที่ระบุตัวตนของคุณได้นะครับ มีไหม ขอชื่อจริง ๆ นะครับ ชื่อจริง ๆ ตำรวจเองก็สุดจะทน เขาเริ่มจะไม่ไหวกับ GBT 97 แล้วเหมือนกัน ไอ้หนุ่มหัวฟ้านั่งเงียบไปสักพัก ทางตำรวจเองก็เดินออกไปจากโต๊ะเพื่อสงบสติอารมณ์ของตนเอง เขาบอกว่าข้ามเวลามาเหมือนเรานี่นะ แล้วทำไมแจ้งตำรวจให้มาจับกันได้วะ หรือว่าการมาของเราไปขัดผลประโยชน์อะไรของเขา หรือว่าเขาเคยเจอพี่เราด้วย ไม่ได้การละ เราต้องรู้ให้ได้ เมื่อคิดจบก็ลุกยืนเต็มความสูง แล้วรีบวาร์ปออกไปจากโรงพักนี้ ไม่สนใจตำรวจพวกนี้แล้ว ขอไปตามหาคนที่บอกว่ามาจากต่างดาวเหมือนกันก่อน ตำรวจคนนั้นเดินกลับเข้ามาพร้อมแก้วกาแฟในมือ แต่สิ่งที่เห็นคือกระดาษเอกสารมากมายกำลังปลิวอยู่ในอากาศ นั่นเป็นเพราะความเร็วของ GBT 97 และไอ้หนุ่มหัวฟ้าก็หายไปซะแล้ว GBT 97 ใช้ชื่อในโลกนี้ว่าฟินเนียส อายุจริงๆ คือ 227 ปี แต่ใช้อายุปลอมในโลกนี้คือ 27 ปี เขาคิดว่าหากหาตัวคนวันนั้นเจอ ก็อาจจะได้เบาะแสของพี่ชายเพิ่ม เพราะคนที่แจ้งตำรวจมาจับเขามันน่าสงสัยมาก ตอนนี้เขาเลยมายืนอยู่ที่หน้าบริษัทของพีทเพราะมาตามหาพร้อมที่เจอในวันนั้น เขาไม่คิดที่จะยืนรออยู่หน้าบริษัทให้เสียเวลาทิ้ง เพราะใจร้อนและจำได้ว่าวันนั้น พร้อมได้บอกว่าจะเข้าบริษัท ดังนั้นเขาจะเข้าไปตามหาข้างในดู แต่พอเดินเข้ามาก็ต้องตกใจที่มีคนมากมายเดินไปมาอยู่ในบริษัทกันเต็มไปหมด แบบนี้จะหาเจอไหมนะรปภ.เห็นว่าชายหนุ่มหัวสีฟ้า สวมเสื้อสีขาวสะอาด กางเกงยีนผ้าเนื้อดีสีดำ ผิวขาวสว่างจ้าอย่างกับหลอดนีออนเดินได้ ยืนมองมืออยู่สักพักแล้ว เลยเดินเข้ามาถาม คุณครับ มาติดต่อธุระอะไรหรือเปล่าครับรปภ.ถาม ผมมาหาคนครับ เขาหันมาตอบ งั้นเชิญทางนั้นเลยครับ ติดต่อตรงจุดประชาสัมพันธ์ได้เลยครับรปภ.ผายมือบอกไปทางเคาน์เตอร์พนักงานต้อนรับของที่นี่ ฟินเนียสเดินไปยังจุดนั้น แต่กลับชะลอการเดินแถมยืนอ้ำอึ้งเพราะคิดคำพูดไม่ออก พนักงานเห็นท่าทีแบบนั้นเลยสอบถาม ไม่ทราบว่ามาติดต่อเรื่องอะไรคะ เมื่อมีคำถาม ฟินเนียสเลยเดินเข้ามาใกล้ ผมมาตามหาคนครับ ฮะ พนักงานงงเล็กน้อย ก่อนจะถามใหม่อีกครั้ง ไม่ทราบว่าคนที่ตามหาชื่ออะไรคะ คำถามนี้ไร้คำตอบ นั่นสิ ชายคนนั้นเขาชื่ออะไรนะ ผมไม่รู้ งั้น มีรูปของคนที่ตามหาให้ดูไหมคะ เผื่อว่าดิฉันจะเคยเห็น ไม่มีครับ ค่ะ นี่เขามาตามหาคนยังไง ทำไมไม่รู้อะไรสักอย่าง ประโยคหลังเธอหันไปกระซิบกับพนักงานด้วยกัน แต่พอหันกลับมาอีกทีชายหนุ่มหัวสีฟ้าก็ไม่อยู่ตรงนี้แล้ว เอาล่ะสิคะคุณฟินเนียสคุณกำลังทำอะไรอยู่แล้วคุณหายไปไหนครับเนี่ย แล้วก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับรักข้ามเวลาตอนที่ 18 ขออภัยในความเสียงแหบเสียงแห้งนะคะทุกคน ตอนนี้อาการดีขึ้นเยอะมากแล้วค่ะ ใกล้จะหายแล้วแหละ แต่มันยังไม่หายขาดค่ะทุกคน มันยังเหลืออาการไอนี่แหละค่ะที่เป็นปัญหา แต่ก็ไอน้อยลงกว่าแต่ก่อนเยอะเลยล่ะค่ะ แต่ถึงแม้ว่าจะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้ว แต่เสียงมันก็ยังแหบอยู่นะคะทุกคน เพราะว่ามันสะสมมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้อะเนาะ มันไอติดๆกันหลายวัน แล้วตอนนี้ก็ยังมีไออยู่บ้าง ยังไม่หายขาดนะคะ มันก็ยังไม่หายแหบค่ะ <laughs> แต่อาการโดยรวมแล้วคือดีมากๆเลยค่ะทุกคน ใกล้จะหายขาดแล้วแหละ คงอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ สัปดาห์หนึ่งก็น่าจะหายแล้วแหละ <sighs> อยากหายอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่า ไม่ชอบเลยไอ้ความเสียงแหบเนี่ย มันดัดเสียงยากมากค่ะทุกคน แล้วยิ่งเราอัดเสียงพากย์เสียงแบบนี้ด้วยเนาะ ปกติอะถ้าเวลาเดียอัดเสียงอย่างเงี้ย มันก็จะมีใช้หลายเสียงใช่ไหม แล้วเดียก็ต้องดัด เราจะเคยชินกับการฝึกใช้เสียงแบบนี้ก็จริง แต่มันก็จะมีบ้างที่เจ็บคอแสบคอคอแห้ง แล้วก็เสียงแหบ แต่ทีนี้มันคนละส่วนกันกับไอแล้วแหบอะค่ะทุกคน แล้วพอมันไอ แล้วก็แหบด้วย แล้วต้องมาอัดเสียงดัดเสียงด้วย มันก็เลยเหมือนหายช้าลงค่ะ แต่มันหายแน่นอนทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง มันแค่หายช้าลงเพราะเดียยังใช้เสียงเยอะอยู่นะ <laughs> มันก็อาจจะหายช้าลงแค่นั้นเองล่ะค่ะ ยิ่งพูดก็ยิ่งเจ็บคอเฮ้ เอาไว้มาคุยกันในคลิปต่อไปดีกว่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการฟังนะคะ บ๊ายบาย